สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า กุจีหน่อยผ่านมาเห็นดอกไม้งามงามจ้าพี่น้องจ้ากุจีหน่อยเลยเก็บอ่าคลิปมาฝากเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าพี่น้องจ้า มันคล้ายๆกับดอกสามปีบ้านเฮาเนาะจ้าหรือว่าดอกไอ้บ้านบานไม่รู้โรยเนาะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวกุจีหน่อยซูมให้เบิ่งไกลๆเนาะจ้า นี่จ้า คือดอกบานบ่รู้โรยเนาะจ้าหรือว่าบานไม่รู้โรยเนาะจ้าพี่น้องจ้าดอกสามปีบานเท่านะจ้า งามงามเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า ดอกสามปีเมืองนอกเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าเป็นจังซี่จ้า ดอกบานไม่รู้โรยเนาะจ้านี่จ้า เห็นเพิงเห็นเพิงเดี๋ยวพาเบิงนะจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า แซ่บบ่อีหลา นี่ใส่อีหลาแซ่บบ่ น้ำหวานแซ่บบ่อีหลา อีหลาจ้า อีหลาจ้าแซ่บบ่ คือสิแซ่บเนาะคือสิหวานเนาะอีหลา อีหลาจ้าคือสิหวานเนาะ ว้ายคือสิถือใจคักเนาะคือสิหวานคักเนาะอีหลาจ้า โต๊ะปุ่นโต๊ะใหญ่จ้าพี่น้องจ้าให้เบิ่งโต๊ะนุ่นโต๊ะใหญ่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 จ้า นู่นจ้า ป้านคือสิหวานคักเนาะอีหลาเอ้ยโอเคเนาะจ้าพี่น้องจ้า ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กุจีหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้าโอเคเนาะจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบายจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย